บอสแบบบอสแบบหรอบอสแบบหรอบอสแบบหรอโอ้โหทุกคน Feel the sun stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมครับ ก็วันนี้ทุกคนเราก็มาถึง carry ที่ตัวผมรักมากและอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะผมนั่นก็คือ Ezreal นั่นเองนะผมแชมเปี้ยนนะหรือตัวละครตัวนี้เนี่ยสุดจัดเลยนะ คือผมอะเล่นมาตั้งแต่ในสมัย LLPC หรือคือ LL ในคอมแล้ว มันแบบ มันจะเปรียบเทียบกับถ้าเปรียบเทียบกับ RoV นะทุกคนมันจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็นแรดแบบเป็น carry อะเข้าใจไหมทุกคนคือปกติ carry ที่เราเข้าใจคืออะไรทุกคนจะเป็นตัวตีไกลที่แบบมี skill ในการแบบโจมตีโจมตีโจมตีใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น carry ที่เป็นแนวสายเวทมนต์ไว้ทุกคนมันจะยิง skill โป๊ะแล้วก็หลบแล้วก็ปา skill โป๊ะไอการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะเป็นการแบบเสริม damage เข้าไปแต่ damage หลักจริงๆอะเป็น damage ที่ออกจาก skill เพราะฉะนั้นความรู้สึกของมันอะมันจะอารมณ์เหมือนประมาณแรดนะผมมาทุกคนเรามาดู skill ของ Ezreal กันนะผม skill ติดตัวนะผมเมื่อเราใช้ skill โดนจะทำให้ตัวเราตีเร็วขึ้นนะผมซึ่งทับสูงสุดได้4รอบนะฮะ1ปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นปะเนี่ยขีดเหลืองๆเนี่ยอันเนี้ยตอนเนี้ยเราจะตีเร็วแบบโคตรๆเลยนะทุกคนส่วน skill แรกนะทุกคนจะเป็นการยิงกระสุนเวทมนต์ออกไป ซึ่งเป็นหัวใจหลักของอันนี้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้ายิงกระสุนเวทมนต์โดนปุ๊บเราจะได้ลด cooldown ของทุก skill เดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้ผมเอาลด cooldown ออกนะยิง skill แรกไปยิง ปิ้วเป็น damage กายภาพใช่ไหมทุกคน สมมุตินะผมกด skill 3 skill 2ผม skill แรกโดนปั๊บมันจะลด cooldown นะมันจะลด cooldown หมดเลยผมเพราะฉะนั้นต้องใช้ให้โดนนะผมย้ำว่าต้องใช้ให้โดนนะถ้าคนที่ไม่ชอบเล่นตัวที่ต้องใช้ skill shot skill shot คือเหมือนแบบการปา skill ไปให้มันโดนอะถ้าไม่ชอบเล่นแนวนั้นตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวที่คุณตามหาแน่นอนผมไอ้นี่มันเป็น carry แบบไฮบริดนะ skill 2นะทุกคนจะเป็นการปากรงจักรไปนะเห็นกรงจักรนี้ไหมถ้าเราโจมตีตอนที่กรงจักรอยู่ปุ๊บ damage มันจะระเบิดแบบบรุมบรุมบรุมนะผมเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ burst เก็บศัตรูให้ได้ไวๆเนี่ยพยายามปา skill 2ให้โดนตัวที่เราต้องการ แต่มันไม่ได้โดนแค่แชมเปี้ยนนะทุกคนมันโดนป้อมด้วยเพราะฉะนั้นป้อมจะตีโคตรแรง Ezreal ไม่ตัวถลุงป้อมของจริงเลยส่วน skill 3นะครับทุกคนจะเป็น skill การแบบว่าคล้ายๆแฟดพุ่งปุ๊บมาแล้วมันจะปา skill นะครับใส่ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะ1ตัวนะครับแต่ถ้าเรามี skill 2ปาอยู่ปุ๊บ skill 3เนี่ยจะยิงใส่ตัวที่ติด skill 2อยู่นะผมและสุดท้ายทุกคนนะฮะ Feel the Sun ulti ยิงเสี้ยวประจันทั้ง map นั่นเองขอรับผมเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนว่าอ่ะเดี๋ยวผม ลองให้ดูนะจะเป็นยิงแบบปั๊บโป๊ะโป๊ะปั๊บโป๊ะโป๊ะยิง ulti อะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่า ulti บางทีเนี่ยถ้าใช้ยิงใน fight ยังไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วเพราะว่ามันชาร์จนานเนี่ยก็จะเป็นแบบยิงไปไคไปยิงเข้าถอยออก skill ปั๊บปั๊บพยายาม skill แรกให้โดนเพราะมันจะลด cooldown หมดนะผมก็สำหรับเซต item ที่ออกนะทุกคนก็จะเป็นเซตด้านบนอันนี้เลยนะผมชิ้นแรกนะครับผมก็เป็นทางหน้าของมานามูเนะนะครับผมก็คือ พลัง damage เนี่ยจะเท่ากับ 2% ของ mana สูงสุด ก็คือยิ่ง mana เยอะนะผม damage ก็จะยิ่งแรงขึ้น ซึ่งไอตัวไอเทมเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าผลยิ่งเราใช้ skill mana สูงสุดแล้วก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับ Ezreal อย่างมาก ซึ่งมันเป็นตัวที่แบบเราต้องใช้ skill บ่อยๆเข้าใจไหมทุกคน อันนี้เป็นไอเทมแบบ key หลักเลยนะ ส่วนอันที่2นะผม คือจริงๆอ่ะมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือ Infinity Force ที่เป็นเหมือน Omi Arm นะผม แต่อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือน Frost Cape หรือก็คือหมัดน้ำแข็งนะผม จากการที่ผมเล่นนะสำหรับ LoL Wild Rift ในมือถือนะ ผมว่าไอเนี้ยดีกว่า มันจะเป็นแนวแบบ kite อ่ะเข้าใจปะพอยิง skill โดนปุ๊บแม่งติดแอ่งน้ำแข็งแบบนี้เลย ปับ slow เฮ้ยจะตู รอด สู้ได้นะสู้ได้นะสู้ได้นะ พอศัตรูเดินมาแม่งเดินเข้ามาไม่ได้เว้ยทุกคนเพราะเลยเราก็ยิง kite ไปเรื่อยๆนะยิงปุ๊บปุ๊บ ส่วนไอเทมที่ 3 อันนี้ขึ้นอยู่กับการออกนะถ้าเจอศัตรูซีซีเยอะเราก็ออกทางด้านของไอ้ Quicksilver ไป แต่ถ้าเอาชัวร์แบบกลัวตายมากเราก็ออกแข็งตัวเอานะผมส่วน 4 นะครับผม Blade of Ruined King นะผมจะเป็น ถ้าเราโจมตีนะครับผมหรือว่าใช้ skill โดน 3 ครั้งนะฮะจะ slow ศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำความเสียหายเพิ่มตามเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูนะครับผมว่าอันนี้ดีอันนี้ดีมากๆนะผมดีมากๆนะครับคือถ้าใครโดนแบบคิดดูดิโดนหมัดน้ำแข็ง slow ไปแล้วแม่งยังโดน slow จาก Blade of Ruined King อีกคือยังไงก็ตายเว้ยส่วนไอเทมนี้นะผมก็จะเป็นทางด้านของเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมถ้าเราเจอตัวแบบประเภทที่แบบมันแท้งมากๆเนี้ยอ่ะเราก็ออกอันนี้มาส่วนสุดท้ายอันนี้ก่อเกิดแต่สำหรับผมผมไม่ออกนะผมรู้สึกว่า Ezreal ต้องหล่อเท่ต้องเฟี้ยวนะผมออก Infinity Edge นะครับผมเลยก็คือไอเทม critical นั่นเองฮะหลายคนอาจจะบอกว่าไหนใจร้าวบอกว่าตัวนี้มันเน้นการใช้ skill ไงคือมันเข้าใจปะคือ skill มันไม่ได้ cooldown ไปขนาดนั้นอ่ะสมมติเราใช้อ่ะเดี๋ยวเอาลบ cooldown ออกนะเรายิงปั๊บเราตีปั๊บปั๊บยิงปั๊บปั๊บมันจะมีจังหวะที่แบบอ่ะ cooldown ไม่หมดเราก็ตีธรรมดาได้แต่ skill แรกมันไม่ติดคีนะทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเน้นในการตีธรรมดามากกว่าสำหรับการออกคีมานะแต่โอเคนะโอเคนะผมว่ามันไม่แย่เลยแต่บางทีก็อาจจะออกเป็น Death's Dance นะครับผมเจ้าชิ้นเนี่ยก็คือเป็นไอเทมที่ชะลอการตาย สมมติว่าเราโดน damage มา100เนี่ยผมเราจะรับ damage เต็มๆ70 อีก 30 จะค่อยๆทยอยลดนะผมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีไอเทมดูดเลือดแล้วก็ดูดคืนไปคืนมาคืนไปเลือดก็เด้งไปเด้งมานะผมตัด อะไรอะไรกูมีดูดเลือด <laughs> อะไรกูมีดูดเลือด <laughs> มันอยู่ที่ความถนัด เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมเลยทุกคนว่าตัวเนี้ยมันเก่งขนาดไหนนะแต่ผมแนะนำนะครับสนุกจริงนะผมโคตรชอบผมชอบ อันนี้คือ carry ที่ผมชอบที่สุดนะสำหรับคนอื่นไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า แต่สำหรับตอนที่ผมเล่นมาในตอนนี้ ผมคิดว่าปัจจุบัน Ezreal เนี่ยเก่งที่สุดในแชมเปี้ยนที่มีนะ <laughs> ตัวอื่นไม่รู้นะตัวอื่นไม่รู้ ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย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 มึงจะให้กูบวกจริงๆเหรอวะเฮ้ยกูจะบวกใครได้วะเนี่ยฮัลโหล เอาดิเอาได้ได้ได้
First blood. You have slain an enemy.
นี่อันนี้คือ Feel the Sun นะทุกคนดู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  Feel the Sun โอ้ ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย แล้วแม่ง Feel the Sun cooldown 60 วินานเกินไอ้เหี้ยนานเกินแต่ skill แรกเราอะสามารถลด cooldown ulti ได้ทุกคนแล้วก็ใช้ทิ้งกว้างไป
Ally slain.
เนี่ยตัวเราจะเป็น skill shot ค่อยๆ skill ไปเรื่อยๆแต่ต้นเกมเราไม่เก่งนะทุกคน damage เรามันน้อยอะก็มี item อะ เชี่ยไอ้ควายมันโคตรเอาเลยวะเชี่ยเอา ตายนะตายนะตายนะ เรียบร้อย
You
เชี่ย Ezreal แม่งของจริงว่ะดีนะฝึกในคอมมา <laughs> ดีนะผมฝึกในคอมมา อ่ะ skill 2เนี่ยเราตีป้อมได้ทุกคน
Top turret is under
Feel the Sun
Ally slain.
เป๊ะเป๊ะ หมายถึงเล่น Ezreal แม่นปะ
Engage.
โคตรแม่น
Slain.
ตีป้อมแตกนะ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  โอ้ยเอาเลยฆ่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 าเลยเอาเลยเลย Feel the Sun ระยะประชิด เนี่ยเดี๋ยวเราเล่นกายภาพก่อนทุกคนแล้วเดี๋ยวตาต่อไปเราเล่นเวทผมชอบ LL ตรงนี้เว้ยทุกคนตรงที่ว่ามันไม่มีอะไรตายตัวในการออก item เว้ยอยู่ดีๆเราอยากเป็นเวทแล้วก็ออกเวทได้เว้ยถึงแม้ว่าบางตัวมันจะโยนก็ตามแต่มันก็ออกได้อยู่ดิไม่ใช่ป้อมแตกเลยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยไปไม่ได้ป้อมแตกเลยฮัลโหล แล้วมึงยิงกันวะต้องหายิงดิ
You are on a rampage.
ทุกคนผมว่าอันนี้ยังไงผมก็โดน
Enemy slain.
Feel the ไอ้ควาย <laughs> มันไม่โดนอ่ะถ้าใช้ยืนในไฟยังไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วเพราะว่ามันชาร์จนาน เฮ้ยกูไม่ไหวกับมึงแล้ว
You are unstoppable.
ไม่ไหวกับมึงแล้ว ไม่ไหวมึงจะวิ่งเก่งเลยขนาดนั้นวะโอเคอ่ะ item ที่ผมกำลังจะออกต่อไปนะทุกคนคือ Oni Arm นะผมอันนี้คือ Oni Arm ของ RoV นะ เมื่อเราใช้ skill การโจมตีเข้าต่อไปจะ
Middle turret is under attack.
แรงนะผม แต่เราเนี่ยสามารถยิง skill แรกไป โดยที่ไม่ต้องตีเข้าใจปะ
Turret lost.
damage bonus มันติดเลยนะ
Bottom turret is under attack.
เชี่ย Ezreal ของพอๆกันเลยวะ เชี่ยเอาวะ มาดิ อะไรเฮ้ยโหยิงว่าวเกินอ่ะ
Bottom turret is under attack.
ยิงอะไรเนี่ยยิง แบบนี้ยิงเลยดีกว่า Feel the ยิงแบบนี้ยิงเลยดีกว่า
You are dominating.
ไม่โดนจ้า
Ally slain.
โดนแน่นอนปั๊บนั่นแหละเรียบร้อย
Double kill. You are godlike.
โดนแล้วทุกคน
Triple kill. You are legendary.
บอกเลยว่า Feel the Sun ทะลุตัวทะลุกลางใจ
Axis champion.
สู้จริงเหรอ
Ally slain.
สู้จริงเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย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 
Retreat. Retreat. You have been slain. Shut down.
หนีไม่ได้อะ หนีไม่ได้อะทุกคนหนีไงอะไอ้เหี้ยดูมันไล่ดิ
Enemy turret.
ดูมันไล่หนียังไงอะ boss map อะทุกคนมันเป็น boss map อะหนีไม่ได้อะ
Enemy slain.
เฮ้ยซ้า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 ย
Ally slain.
boss map ไอ้สัตว์ boss map boss map หรอ
Engage.
boss map หรอ boss map หรอ ตัวมึงเล็กมึงก็เป็น
Enemy Baron Nashor has spawned.
ได้แค่แมงวันเหรอวะ
Double.
เว้ย ชิบหายเหี้ยชิบหายชิบหายชิบหาย
Ally slain. You are on a killing spree.
หมายถึงมันนะชิบหายอะ ตาย กูเชี่ย ตายปะไม่น่าตายไม่น่าตาย เนี่ยไอฝั่งข้าม Ezreal มันเล่นสายเวทนะทุกคน
Enemy turret destroyed.
ปั๊ม ใจเย็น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  เฮียบวกมั่วเกินอะกูจะมองรู้เรื่องไหมวะเนี่ย
You are on a rampage.
อันนี้ผมกดมั่วๆนะทุกคน <laughs> กูกดมั่ว กดมั่วก็ชนะได้เว้ย
You are unstoppable. Ally slain. Ally slain. Double kill. You are dominating. Retreat. Triple kill.
ฮะ
Ace.
คือเมื่อกี้มันอยากลองกับผมเหรอ
Still back.
อยากลองเหรอครับพี่อยากลองกับผมเหรอครับพี่ Ezreal เร็วๆพี่ Ezreal พี่ Ezreal อยากลองกับผมเหรอพี่ Ezreal
Double kill.
หมูดีหมูได้หมูได้ได้ได้หมดได้หมดได้หมดเลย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 ได้หมด
Enemy slain. Enemy slain.
มันได้อยู่แล้วดิวะเพราะโหดขนาดเนี้ยผมอยากลองตัวตัวกับไอ้ boss map ว่ะได้ป่าวะไม่ตัวตัวไรเหี้ยเพื่อนกูวิ่งมาขนาดนี้ ไม่มีคำว่าตัวตัวแล้วลุมมันขยี้มัน Feel the sun
Middle turret is under attack.
โอ้โหเฮียดู slow เฮีย slow มึง slow เยอะเกินอะมาเนี่ย
Enemy turret destroyed. Ally slain.
โอ้เฮียมึง slow เยอะเกิน
Enemy slain.
เฮียนี่ผมวิ่งมา2คนนะเว้ยกลายว่าพวกผมต้องเป็นฝ่ายหนีนะ แต่ผมชอบ Ezreal ไว้ทุกคนแม่งเล่นแล้วสนุก แบบเฟี้ยวปลามะพร้าวแก้ว เล่น skill 2แล้วทุกคนปลาปุ๊บตีใส่ป้อมแรง นี่ ผมว่าไม่น่ามีใครสู้ผมได้นะผมน่าจะแบบโหดสุดในชีวิตแล้วตอนนี้
Enemy turret destroyed.
อุ้ย Feel the sun
You're legendary.
เชีย โคตรเอาเกิน เอาเกิน
Enemy turret destroyed. Engage.
เอาแล้วเอาแล้วบวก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 แล้ว
Engage.
โอ้ยเชี่ยกูตีโคตรแรงเลย เฮ้ยไม่จบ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 ไม่สามทางคะแนนมันน้อย
Ally slain. You're legendary.
ต้องสามทางก่อนไม่สามทางคะแนนมันน้อยลด
You.
ใจแล้ว 1 1 5 1ผมไม่อยาก 1-5นะผมอยากลองนะทุกคนแต่เพื่อนยังไงเพื่อนร่วมทีม
Enemy slain. Ally slain.
มันก็มาขวางเราอะแล้วถ้าผมเล่นสาย slow ผมว่าผม1-5ได้เว้ยแต่แบบอันนี้มันแบบเป็นสายแบบโอมิอาร์มแบบเหมือนเล่นฟอสเคแบบมันจะพอหน่วงได้พอกลายเป็นโอมิอาร์มเล่นยากเลย
Ally slain.
ดีเพื่อนตายหมดเพื่อนตายหมดเพื่อนตายหมดเพื่อน ตายหมด
Double kill.
สวยนั่นแหละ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 ได้เวลาของเราแล้วได้เวลาของเราแล้วได้เวลาของเราแล้ว
Dominating. Triple kill. Godlike. Ally slain.
ได้เวลาของเราอะไรวะไออาลีมันเอาหมดแล้วเนี่ยไปสามทางสามทางโอ้โหชิตีโคตรแรง
Engage.
โคตรโกงเลย
You're legendary.
หยอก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 ไม่เอาบอสแบบนะบอสแบบไม่สู้นะ
Engage.
ดูดเลือด skill แรกมันติดดูดเลือดไหม
Enemy slain.
Feel the sun สวย
Victory!
21-1ก็จบแล้วนะครับทุกคนยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมแล้วอยากดูตัวไหนอยากดูคลิปแบบไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายกด sub ให้ด้วยนะ